สวัสดีครับ ข่าวนอกลู่มาแล้ว ข่าวแรกคุณตาท่านหนึ่งอายุ แปดสิบห้า ปีครับ จ่ายตลาดสดทุกวัน ไม่เคยจ่ายเงิน ทุกวันตอนเช้าๆที่ตลาดสดชุมชนบ้านแม่น้ำอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี คุณตาจิตชูจันทร์อายุ แปดสิบห้า ปี เดินมาตลาดทุกวันครับ มาซื้อแกงไปถวายพระและให้ตัวเอง เป็นแบบนี้มากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว อาหารหลักที่คุณตาชอบคือแกงฟักทองและน้ำพริกมะขาม ทุกคนรู้จักคุณตาดี เพราะเป็นชาวแม่น้ำอำเภอเกาะสมุย คุณตาเป็นคนสุภาพ จิตใจดี ใครๆก็รัก ซื้อของทุกวัน ทุกร้าน ทุกเช้า ดูสิครับ ส่งเงินให้แม่ค้า ไม่มีใครรับ
ตังหรือไม่เอาตังตาไม่เอาตาไปไป
บางคนนอกจากไม่รับเงินแล้ว ยังซื้อหน้ากากอนามัยให้ ซื้อทีละกล่อง เพื่อคุณตาจะได้มีใช้นานๆคุณกนกวรรณชูช่วยแม่ค้าในตลาด
ก็ช่วงมาตลาด
ซึ่งรู้จักคุณตาดีบอกว่า คุณตาสุขภาพดีมาก ตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ไม่เคยป่วยไข้ ไม่เคยไปโรงพยาบาล
ประจำวันของแกแกชอบไปวัดกลับมาตลาดปกติถ้าวันพระแปดค่ำคือแกไปวัดไม่ไม่เคยขาดนะคะไม่มีโรคประจำตัวเลยทั้งทั้งที่อายุแปดสิบห้าแล้วอะโควิดระบาดเนี่ยส่วนมากแกเกือบอาทิตย์หนึ่งแกก็มาแต่แกก็ดูแลตัวเองนะคะพอพอแกเดินมาเราก็ต้องสังเกตว่าเม็ดแกนี่ใหม่ไหมสะอาดไหมก็ต้องช่วยดูแลสุขภาพแกอีกทีนึงนะคะ หนุ่ยๆให้นี่ไปอันนึงของกายช้าของฟ้ามา
เป็นคุณตาที่แม่ค้าทุกคนรักครับ นอกลู่ต่อมาไปเชียงใหม่ ที่เห็นอยู่นี้เป็นภาพหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ห้า กองกำลังผาเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ใช้ทั้งม้า ลา ล่อ ขนเครื่องอุปโภคบริโภค ไปมอบให้ประชาชนบนพื้นที่สูง ตามแนวชายแดนจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนอันเนื่องมาจากโควิด สิบเก้า ทหารหน่วยนี้เรียกว่า Army Delivery หลายพื้นที่รถเข้าไปไม่ถึง ไม่สามารถนำผลผลิตทางการเกษตรออกมาขายได้ นอกจากนั้นช่วงนี้ราคาผลผลิตก็ต่ำด้วย ทำให้ชีวิตลำบากยากแค้นขึ้นไปอีก เมื่อไปถึงก็มอบถุงยังชีพให้ ไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบ ชาวบ้านมีความสุข แม้จะอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก เพราะทราบว่าคนไทยไม่ทอดทิ้งกัน
ปลูกทั้งข้าวทั้งมะม่วงครับ ครับครับ
จุดแข็งของเมืองไทยและประเทศไทย ก็คือน้ำใจของคนไทยนี่แหละครับ นอกลู่ต่อมาไปอุทัยธานี ใกล้เปิดเทอมแล้วครับ โรงรับจำนำของเทศบาลเมืองอุทัยธานี ทราบดีว่าตัวเองเป็นที่พึ่งของคนยากคนจน จึงเตรียมเงินไว้ หนึ่งร้อย ล้านบาท คุณชาญชัยแสนนวลผู้จัดการโรงรับจำนำบอกว่า ทางผู้บริหารได้ช่วยเหลือประชาชนด้วยการลดอัตราดอกเบี้ย รับเปิดเทอมดังนี้ครับ ถ้าจำนำไม่เกิน ห้าพัน บาท คิดดอกเบี้ยร้อยละห้าสิบสตางค์ต่อเดือน เกิน ห้าพัน บาท แต่ไม่เกิน สามหมื่น บาท ดอกร้อยละหนึ่งบาทต่อเดือน ถ้าเกิน สามหมื่น บาท แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท คิดดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งบาทยี่สิบห้าสตางค์ต่อเดือน ถามผู้จัดการว่าปีนี้ช่วงนี้ทรัพย์สินอะไรที่ประชาชนนำมาจำนำมากที่สุด ได้รับคำตอบว่าอันดับหนึ่งยังเป็นทองรูปพรรณ รองลงมาเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องมือทำการเกษตร ช่วงนี้มีรถจักรยานด้วย ในช่วงโควิด สิบเก้า กติกาการเข้าโรงรับจำนำบอกว่า ทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัย วัดอุณหภูมิร่างกาย และล้างมือด้วยเจลหรือแอลกอฮอล์ก่อน พ่อแม่ลำบากขนาดนี้ ลูกๆต้องเป็นเด็กดีนะครับ นอกลู่ต่อมาไปอ่างทอง
ชุดเก่าที่ปัดทิ้งเจ็ดอยู่แล้ว
สุภาพบุรุษที่เห็นอยู่นี้ คือคุณภาคภูมิฤทธิ์ลือดี
ออกมาแล้วก็เที่ยวหน้ามา
เคยรับราชการทหารแล้วลาออก ได้เงินบำนาญเดือนละ เก้าพัน บาท ยกให้แม่ทั้งหมด ส่วนตัวเองปลูกไม้มงคลขาย วันหนึ่งเก็บใบก้ามปูที่ร่วงอยู่โคนต้นมาทำปุ๋ย พอเก็บมาได้เยอะก็ใส่กระสอบปุ๋ย มาขายร่วมกับไม้มงคล ปรากฏว่ามีคนมาขอซื้อเอาไปผสมดินทำปุ๋ย เพราะใบก้ามปูมีธาตุไนโตรเจนสูง ขายในราคากระสอบปุ๋ยละ สามสิบห้า บาท ขายดีมาก พอมีเวลาว่างจึงตระเวนเก็บใบก้ามปูอย่างเป็นงานเป็นการ วันหนึ่งวันหนึ่งได้ประมาณ สามสิบ กระสอบปุ๋ย เป็นรายได้ที่ดีมาก คุณภาคภูมิบอกว่าตระเวนเก็บใบก้ามปูทั่วจังหวัดอ่างทอง และบอกเคล็ดลับในการออกหาใบก้ามปูว่า
ก็จะใช้ได้ น่าจะไม่ไปถึงที่คาเฟ่ครับว่า
ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยดูดี
เรามาเก็บต้นหญ้าทิ้งที่หลัง
เพื่อว่าชาวบ้านมาเห็นมาเจอจะได้ไม่กลัวไม่ตกใจ
เงามันไปแค่ไหนใบไม่
เนื่องจากตระเวนไปทั่วไปนั้น ตัวเองเป็นคนแปลกหน้า แปลกสถานที่ และบอกด้วยว่าเป็นอาชีพที่ดี
ก็ไม่ดีไม่ดีต้นไม้
ลงทุนน้อย และที่สำคัญเป็นอาชีพที่ไม่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า แม้แต่นิดเดียว
ทำทางผิดทางถูกมามาสามปียังยังยังไม่รู้ว่าตัวเองจะไปทางไหนดี ก็จนมา เจอไอ้ใบกัมปูเนี่ยไปส่งเขาก่อนทำตั้งแต่ลูกละยี่สิบบาทตอนนี้กระเตื้องเป็นสามสิบห้าเหมือนกับเขาจองกันไว้เลยอะ
อืม
เพราะว่าหนึ่งฤดูฝนนี้ใบมัน หายาก
เป็นอาชีพที่ดีที่น้อยคนจะคิดถึง นอกลู่ต่อมาครับ เรื่องของใบไม้เป็นเงินเป็นทองอีกเหมือนกัน องค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร นำคณะลงพื้นที่ป่าครอบครัวตำบลต้นผึ้งอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร เพื่อให้กำลังใจและสนับสนุนแนวทางการทำงานของโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งมหาวิทยาลัย ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร ที่ร่วมกับวิสาหกิจชุมชนป่าครอบครัวต้นผึ้ง สร้างนวัตกรรมผลิตภาชนะจากใบไม้ เพื่อสร้างรายได้ ลดปัญหาโลกร้อน ทดแทนการใช้โฟมและพลาสติก ซึ่งว่ากันว่ากว่าจะย่อยสลายต้องใช้เวลานานถึง สามร้อย ปี ชาวตำบลต้นผึ้ง ภายใต้การชี้นำของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จึงเก็บใบไม้ในป่าครอบครัว ซึ่งมีพื้นที่อยู่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ไร่ มาทำเป็นภาชนะ ถ้วย จาน ชาม ถาด ขายได้ในราคาใบละ สามถึงสี่ บาท ขึ้นอยู่กับชนิดของใบไม้ ดูขั้นตอนการแปรรูป เปลี่ยนใบไม้เป็นรายได้ นำใบไม้ตามฤดูกาลในป่าครอบครัว เช่นใบไผ่ ใบพลวงที่ชาวอีสานเรียกใบตองกุง ใบกล้วย กาบกล้วย ถ้าเป็นใบแห้งก็แช่น้ำซะก่อนให้นิ่ม ถ้าเป็นใบสดจะตากแดดเพื่อลดความเปราะและฉีกขาดง่าย หลังจากนั้นนำใบมาประกบกัน แล้วนำไปขึ้นรูปด้วยเครื่องมือที่แรงอัดสูง เนี่ยครับ ได้เป็นรูปจาน รูปชาม รูปถาด รูปถ้วย อย่างที่ต้องการ หลังจากนั้นก็ตัดแต่งด้วยกรรไกร เป็นภาชนะจากใบไม้ เป็นรายได้ของชุมชน และลดปัญหาโลกร้อนด้วย ฟังเสียงผู้ช่วยศาสตราจารย์รุจิการสิริวาน จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งเป็นที่ปรึกษาโครงการนี้ครับ
คิดว่าสิ่งที่จำเป็นสำหรับทุกคนในแต่ละวันคือการทานอาหาร ช่วงนี้ยิ่งโควิดทุกคนจะสั่งอาหารออนไลน์นะคะ ก็จะมีกล่องโฟมเยอะ เราก็เลยได้ข้อสรุปร่วมกันว่าทำจานนี่แหละดี เพราะว่าใช้ได้จริง ลดโลกร้อนนะคะ ลดมลภาวะ
ชาวบ้านมีทรัพยากร มหาวิทยาลัยมีความรู้ไปมอบให้ นอกลู่สุดท้ายครับ ไปพบกับประตูปันสุขที่โคราช
ตรงนี้ก็เป็นสวนผักอะค่ะ
ประตูปันสุขเป็นแนวคิดของผู้นำชุมชนอำเภอบัวลายจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งได้รับการชี้นำจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบัวลายจังหวัดนครราชสีมา โดยการนำพืชผักที่ปลูกเอง มาใส่ถุงและแขวนไว้หน้าประตูบ้าน เพื่อแจกจ่ายให้กับเพื่อนบ้านที่เดือดร้อน อย่างที่เห็นในภาพนี้ครับ คุณป้าหนูจีนศรีนำมัง
กินไป
อายุ เจ็ดสิบสี่ ปี
มามา
ชาวตำบลหนองบัวลายอำเภอบัวลายจังหวัดนครราชสีมา นำพืชผักสวนครัวที่ปลูกไว้ในสวนหลังบ้านของตัวเอง
ไป
พร้อมด้วยอาหารแห้งและน้ำดื่ม มาใส่ถุง แล้วก็นำมาแขวนที่รั้วประตูหน้าบ้าน ประตูนี้แหละครับที่ชื่อประตูปันสุข ชาวบ้านที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนจากโควิด สิบเก้า หรือคนจนคนยากไร้ เดินผ่านมาก็จะหยิบไป คุณป้าหนูจีนทำแบบนี้ทุกวัน
เห็นอยู่ล่ะ เห็นรูปอยู่แต่เนาะค่ะ
วันละ สิบถึงยี่สิบ ชุด แล้วแต่ปริมาณของพืชผักสวนครัวที่ปลูกได้ ทุกคนในชุมชนทราบดีว่า พอถึงเวลาสี่โมงเย็น คุณป้าจะเอาถุงมาแขวน ทำให้ประตูบ้านเป็นประตูปันสุข
เห็นนี่ล่ะ เห็นรูปอยู่แต่เนาะค่ะ
ฟังเสียงคุณป้าครับ
การปลูกผักปลูกมีหน้าบ้าน แล้วก็อยู่น้ำสวนน้ำหัวเฮาปลูกกินปิดบ้านสามเดือนเราอยู่ได้ ได้มีแนวความคิดว่า สิจะเอาอันนี้ไปแจกอันนั้นไปแจกที่นี่ถ้าจะเอาไปส่ง กลับไปบ่ได้ เขาเกรงใจเฮาเฮาเกรงใจเขาเฮาก็เลยต้องประชาสัมพันธ์ให้หน่วยงานประชาสัมพันธ์ให้ว่าเฮามีประตูปันสุขก็เลยคิดขึ้นว่าเอาประตูปันสุขนี่ละห้อยไว้หน้าบ้านโดยที่บ่คุยกันก็ได้เฮาก็บอกเฮาก็เขียนไว้ว่าประตูปันสุขหยิบได้เลยนะคะจังซี่นะ แจกค่ะสวัสดี
คนอย่างคุณป้านี่แหละครับ ที่ทำให้เมืองไทย ผ่านเรื่องร้ายๆเรื่องแย่ๆเรื่องลำบากไปได้เสมอครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่